ใครบางคน ปลอบโยนฉันเมื่อยามตรอมตรม ในวันฟ้ามืดมัว มองมน พ้นผ่าน วัน เลวร้ายใคร บางคน บอกให้ฉันเฝ้ารอ รอจนกว่าจะถึงเวลา ที่ ลม หนาวห่ม กายเรา สอง ทรมานเหลือเกิน ฟ้าสวยงามสมใจ อากาศวันนี้ดีเกินไป กอดตัวเองให้อุ่น วันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน วันอากาศดีๆที่มีเพียงแค่ความเหงาข้างกาย น่าเสียดายที่ไม่มีเธอข้างกัน กาลเว ลา ทำให้คิดถึงบางเวลา เศษความฝันในแก้วน้ำชา คม คืน คืนแล้วร้าย ทรมานเหลือเกิน ฟ้าสวยงามสมใจ อากาศวันนี้ดีเกินไป กอดตัวเองให้อุ่น
ตลอดสามปีที่ผ่านมาเหรอ รู้สึกว่า ไวไวมากเหมือนแบบกูยังจำความรู้สึกวันแรกที่แบบเข้ามาได้อยู่เลยว่าแบบทุกคนยังนั่งนิ่งใส่กันโต๊ะที่มานั่งยังเป็นโต๊ะที่แบบจัดห้องสอบนั่งอยู่ทีละตัวทีละตัวทีละคนน่ะแล้วกูรู้สึกว่าแบบทุกคนโตขึ้น เวลาเรามีปัญหาหรืออะไรกันเราก็แบบรีบคุยกันรีบปรับจูนกันเพื่อที่จะแบบไม่อยากให้สถานการณ์ในห้องมันแย่ลงไปเรื่อยๆ กูแบบกูดีใจนะเว้ยที่แบบเพื่อนทุกคนแบบเพื่อนทุกคนแบบโตขึ้นกว่าตอนมหนึ่งหรือตอนมสองอ่ะก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจอเพื่อนๆเซตนี้ถ้าแบบเอาตรงๆก็แบบขึ้นมสี่ไปไม่รู้จะมีแบบเพื่อนแบบนี้อีกไหมอ่ะคือแบบกูก็แอบคิดนะเว้ยถ้าแบบขึ้นมสี่ไปอ่ะจะยังมีเสียงไออาร์มกรี๊ดอยู่ไหมหรือเสียงไอมาร์คหรือแทนคุณไอกบอ่ะที่มันแซวเพื่อนอ้อมห้องเลยอย่างเงี้ย หรือจะแบบมีเพื่อนแก๊งเราที่คอย entertain หรือว่าแบบพูดพูดขำๆอ่ะให้ฟังอีกไหมคือมันหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเว้ยนอกจากแบบที่นี่อ่ะจริงๆ
วันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่ และก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน วันอากาศดีๆที่มีเพียงแค่ความเหงาข้างกาย น่าเสียดายที่ไม่มี เธอ อยู่